คุณชายสี่พามีเที่ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเปิด vlog กันที่นี่เลยฮะ Mori Natural Farm นะคะ อยู่ที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่นี่เป็นที่พักนะคะ เป็นเหมือนโฮมสเตย์สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็น pet friendly หมวกบังหน้าลูก เป็น pet friendly นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่ก็คือมี พี อาร์ น่ารักมากๆนะคะ ก็คือเป็นน้องอาคิตะนั่นเอง เราจะพาไปเจอกัน แต่ว่าตอนนี้เราจะเดินเข้าไปที่พักของเราก่อนนะ นี่นะคะที่พักของเรา อยู่บนเขา เราต้องเดินขึ้นไปนะ ซึ่งบ้านพักที่เรามามาพักในครั้งนี้นะชื่อว่าบ้านคอตเทจนะคะเขาเลือกให้เพราะว่าเป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดเหมาะกับน้องหมานั่นเองค่ะ นี่จะได้แบบไม่หลุดออกมาข้างนอกเพราะว่าที่นี่เป็นฟาร์มก็จะมีไก่ป่ามีนู่นนี่นั่นเดินออกมา ก็ต้องคอยระวังกันนั่นเองค่ะ เหนื่อย <laughs> แม่ไม่ค่อยออกกำลังกายก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูที่พักของเรากันดีกว่าฮะ ถึงแล้วนะคะที่พักของเราหลังนี้เลยค่ะนี่ นี่นะคะที่พักเราแบบ สไตล์แบบบ้านญี่ปุ่นตามชนบทอย่างนี้เลยน่ารักมากๆฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องของเรากันนะทุกคน อุ้ย ลมแรงมากอากาศดีสุดๆว้าวนี่ห้องของเราฮะ น่ารักมากเลย นี่ นอนเตียงนอนมุ้งมิ้งจริงๆนอนได้สามคนเลยนะคะเนี่ยมีตรงนี้นอนได้อีกคนนึง นี่ อันนี้น่าจะเป็นประตูห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันฮะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ห้องน้ำจริงๆนะโหน่ารักมากๆมีไดร์ให้ด้วยนะฮะ นี่อ่างล้างหน้าน่ารักมาก นี่ อันนี้สงสัย อาบน้ำหรือเปล่าเราไปดูกันฮะ อุ้ย ว้าว อาเจตายมาด้วยฮะ เฮ้ยทุกคน อาบน้ำเอาดอฮะ โห สุดยอดเลยฮะ เป็นที่อาบน้ำแบบกลางแจ้งอย่างนี้เลยนะฮะ อาบตอนกลางคืนที่แบบดูดาวกันได้เลยทีเดียว ก็ขอแอบส่อง อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำน้ำร้อน ว้าว เราแอบส่องได้ไหม เฮ้ยได้ยินเสียงไหมคะทุกคน เสียงเหมือนแบบไฟขึ้น <gasps> โอ้ยสุดยอดเลย สำรวจห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจบริเวณรอบๆที่พักกันดีกว่าฮะ อันหลังนี้หลังนี้นะคะทุกคนหลังนี้เป็นเอ่อเป็นล็อบบี้นะคะเป็นที่ทานข้าวเช้าข้าวเย็นถ้าเกิดใครไม่อยากออกไปทานข้าวเย็นข้างนอกเขาก็จะมีบริการหมูกระทะนะคะอยู่ที่ชุดละสี่ร้อยบาทแล้วถ้าเกิดมีกุ้งด้วยเนี่ยก็เพิ่มอีกห้าสิบบาทไม่รวมข้าวนะคะแล้วก็อาหารเช้าก็มาทานที่นี่ได้ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงสิบโมงเอ้ยตั้งแต่แปดโมงจนถึงสิบโมงฮะแล้วก็อันหลังเล็กๆอันนี้ก็เป็นที่ทานข้าวเหมือนกันฮะ อืม เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆด้วย <laughs> อันนี้เขาปลูกสตรอเบอรี่ไว้ที่เป็น ถุงๆสีขาวอย่างนี้นะคะ แต่ว่า ยังไม่ขึ้น <laughs> โอ้ กินมันหวานชมวิวหัวอากาศที่ดีฟินหลับ <laughs> ว้าว อาหารเช้านะคะทุกคนเขาก็จะมีให้เลือกระหว่างไข่คนกับไข่ดาวแบบนี้นะคะนี่แล้วก็มีน้ำส้มมีโกโก้ให้ด้วยฮะแล้วก็มีบริการกาแฟสดด้วยนะคะ อืม อันนี้เจ้าถิ่น ฮาชิฮาชิ ฮาชิ เห็นไหมลูก มิกกี้กับฮาชิ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับที่พักที่ Mori Natural Farm แม่ริมเชียงใหม่คะน่ารักมากๆเลยค่ะแบบว่ามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเป็นแบบบ้านพักญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบ ตามแบบว่าเขาเรียกนะนอกเมืองของญี่ปุ่นอย่างนั้นเลยนะอากาศดีมากหนาวมากขอบอกฮะเช้านี้คือแบบสิบแปดองศาเช้านี่แบบฮื สั่นสุดๆ มีก็สั่นเหมือนกันฮะ แล้วก็พี่พี่ พี อาร์ ที่นี่ก็น่ารักมากอ๋อน้องสินะ มีพี่มิกิพี่โบชิแล้วก็น้องฮาชินะคะ น้องฮาชิอายุหนึ่งขวบแปดเดือน ส่วนพี่มิกิกับพี่โบชิน่าจะสามขวบเท่าชายฮะ อายุเท่ากันไม่เป็นพี่สิเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> ใครอยากมานะก็มาพักกันได้นะคะสามเดี๋ยวชายจะเอ่อแท็กเพจของที่พักที่นี่เอาไว้ให้นะคะ สามารถมาพักกันได้ แล้วก็มาเล่นกับเอ่อน้องๆอาคิตะกันได้นะคะ น่ารักมากๆเลย มาแล้วก็คิดถึงพี่ทองช่วยเลยฮะ พี่ทองช่วยน่าจะมาด้วยนะคะ <laughs> ถ้าชอบนะคะ ก็มาพักกันได้นะคะ ที่นี่เป็น pet friendly นะฮะสำหรับ vlog นี้ก็ชายกับมีลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะฮะ ทุกคนฮะอย่าลืมนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชายด้วยนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่ vlog หน้า บ๊ายบาย